เจาะลึกเคล็ดลับไอเทมและสุดยอดความสามารถพิเศษของแต่ละฮีโร่ EP 3มีอะไรบ้างนุนครับ
ปูเสือรอเลยค่ะ
ขอเริ่มจากความสามารถต้านสถานะของไอเทมโรมเปิดตา Magic Eye อย่างที่เพื่อนทราบกันครับว่าไอเทมโรมเปิดตา Magic Eye เมื่อกดใช้จะทำการ slow 50%พร้อมกับสร้างความเสียหายเวทต่อเนื่องเป็นเวลา 2 วินาที
อันนี้ฉันรู้อยู่แล้ว
แต่รู้ไหมครับว่าสิ่งที่พิเศษสุดๆของไอเทมชิ้นนี้คือ ความสามารถกดใช้เหล่านี้ไม่มีสิ่งไหนที่สามารถล้างมันได้เลยนะครับ
ฮะ ไอเทมโรม cleansing ล้างได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ultimate skill ของช้างล่ะ
ไม่ได้ครับ
และ skill ใช้เจ้าอย่าง purify ล่ะ
ก็ไม่ได้เช่นกันครับ
เฮ้ยโกงกันไปแล้ว
แต่ก่อนที่จะไปรับชมผมขอนำบริการเติมเกมที่ดีที่สุด นี่เลยครับ Gas Top Up รวดเร็วปลอดภัยไร้ refund การันตีด้วยผู้ใช้งานมากกว่า 150,000 คน เปิดบริการมามากกว่า 4 ปี และจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นอีกมากมาย ถ้าหากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up นะครับ ขอไปต่อที่ Ultimate Skill ดูด stun อาเลนกระบุ้มของบอนนี่ครับ อย่างที่เพื่อนทราบกันครับว่า Ultimate Skill ของบอนนี่จะดูดศัตรูทุกตัวเข้าสู่ศูนย์กลาง
แล้วทำไมเหรอ
โดยสิ่งที่เป็นพิเศษที่สุดคือ มันจะดูดศัตรูทุกตัวโดยที่ไม่สนค่าต้านสถานะยังไงล่ะครับ ซึ่งไม่ว่าจะมีค่าต้านสถานะ 0%หรือค่าต้านสถานะ 60%ก็จะดูดแรงเท่ากันหมดครับ
เฮ้ยจริงดิ
และนอกจากนี้ยังมีสกิลอื่นๆอีกที่ไม่สามารถลดระยะเวลา stun ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสกิล 2 โซ่ดึงอนาคตของแกร็ก stun 1 วิเสมอครับ หรือแม้แต่ Ultimate Skill ยกลอยของรอริออนก็ยกลอย 1.25 วิเสมอครับ และพิเศษฮีโร่หลังจากนี้จะไม่สามารถกดล้างได้อีกด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็น Ultimate Skill จับตรึงของอารัมจับตรึง 2.5 วิเสมอครับ Ultimate Skill จับลากของล็อกซี่จับลาก 1.5 วิเสมอครับ Ultimate Skill จับล็อกของอาเลสเตอร์จับล็อก 2.5 วิเสมอครับ Ultimate Skill ฝังกบของเบลดัมฝังกบ 3 วิเสมอครับหรือแม้แต่ Ultimate Skill โซ่ตรึงของโอเมนก็จะตรึง 5 วิเสมอครับ
ร้ายกาจ
ขอไปต่อฮีโร่ที่สามารถกดใช้สกิลขณะโดน stun ได้ครับ อย่างที่เพื่อนๆทราบกันครับว่า โดยปกติหากเราโดน CC จำพวก stun เราจะไม่สามารถกดสกิลใดๆได้ แต่ทว่าในทว่ากลับมีฮีโร่บางกลุ่มที่สามารถกดสกิลได้ครับ ขอเริ่มจากสกิล1เร่งความเร็วของซานิสสกิล2หมุนโจมตีรอบตัวของซานิสหรือแม้แต่ Ultimate Skill กระโดดฟาดของซานิสก็กดใช้ได้หมดครับ
เชดเอาเรื่องว่ะ
ขอไปต่อที่ Ultimate Skill แลกเลือดของซีเนเทียกดได้ครับ Ultimate Skill เสริมพลังของรีโปกดได้ครับ Ultimate Skill เสริมพลังของลูกดได้ครับ Ultimate Skill เสริมพลังของคิวกอดกดได้ครับ สกิล2ปล่อยคลื่นน้ำของช้างนา และ Ultimate Skill ล้างสถานะของช้างนาก็กดได้หมดครับ สกิล2เร่งความเร็วของซูเปอร์แมนกดได้ครับ หรือแม้แต่ Ultimate Skill ชุบชีวิตของตีมี่ก็กดได้หมดครับ
ต่อให้กดได้ก็เก็บไปชุบตัวเองค่ะ
โอ้หมายเหตุทุกสกิลที่กล่าวมาข้างต้นจะไม่สามารถกดใช้ได้ถ้าหากโดน4สกิลนี้จับในส่วนนี้ระวังกันด้วยนะครับ
รับทราบงับ
สุดท้ายนี้ผมขอนำเสนอฮีโร่ที่รวมความเป็นที่สุดจะมีฮีโร่ตัวไหนบ้างมาดูครับ ขอเริ่มจากฮีโร่ที่ฮิวแรงที่สุดต่อ1ฮิตณปัจจุบันคือหมิงครับ โดยเกิดจาก Ultimate Skill ที่สามารถฮิวได้มากกว่า 9,000 หน่วยเลยทีเดียวครับ
โคตรเยอะมาก
ขอไปต่อฮีโร่ที่สามารถสร้างเกราะขาวได้สูงที่สุดณปัจจุบันคือเครชครับ ซึ่งเกิดจาก Ultimate Skill กลายร่าง โดยปริมาณเกราะขาวที่สร้างได้จะคิดเป็น 50% ของ Max HP ส่งผลให้สามารถสร้างเกราะขาวได้มากกว่า 10,000 หน่วยเลยทีเดียวครับ
โอ้ยจะพอจะแม่เอ้ย
ขอไปต่อฮีโร่ที่มี HP สูงที่สุดณปัจจุบันคือสกัดครับ ซึ่งเกิดจากสกิลติดตัว Blood Armor ที่จะเพิ่ม Max HP อีก 5%ส่งผลให้สกัดสามารถมีเลือดได้มากกว่า 25,000 หน่วยเลยทีเดียวครับ
โคตรตายกี่โมงเนี่ย
ขอไปต่อฮีโร่ที่สามารถทำ stun ต่อ1ฮิตได้นานที่สุดณปัจจุบันคือลาวิลครับ โดยเกิดจากการยิง ultimate skill ที่สามารถทำ stun ได้นานสูงสุดถึง 3.5 วิเลยทีเดียวครับ
นานแค่ไหนเธอก็ไม่กลับมาหรอก
โอ้ขอไปต่อฮีโร่ที่สามารถลดการฟื้นฟูได้สูงที่สุดณปัจจุบันคือมาคังก้าครับ ซึ่งสามารถตัดเลือดได้สูงสุดถึง 60%โดยเกิดจากสกิลติดตัววูดูตัดเลือด 20%และไอเทมตัดเลือด Soul Scar อีก 40%ครับ ขอไปต่อฮีโร่ที่สามารถทำเจาะเกราะได้ครบ 100%ซึ่งปัจจุบันมี 2 ฮีโร่ที่ทำได้คือฮีโร่อย่างเอลสูและอาเลนครับ โดยสำหรับเอลสูเกิดจากสกิลติดตัวของสกิล1เจาะเกราะสะสมรวม 60%และไอเทมเจาะเกราะอีก 40%ครับสำหรับฮีโร่อย่างอาเลนเกิดจากสกิลติดตัวตีเก็บ stack สะสมรวม 48%ไอเทมเจาะเกราะ 40%และพลังแฝง Desperate Duel อีก 15%ครับ สุดท้ายฮีโร่ที่สามารถลดความเสียหายได้สูงสุดณปัจจุบันของเกมคือโตโร่ครับ โดยเกิดจากสกิล 2 คำรามลดความเสียหายได้สูงสุด 80%ครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นความเสียหายที่เกิดจากการเจาะเกราะ 100%ลด 80%ได้ครับ ความเสียหายจริงทะลุโล่ลด 80%ได้ครับ ความเสียหาย critical ลด 80%ได้ครับ สายฟ้าความเสียหายจริงของ God Slayer ลด 80%ได้ครับ ความเสียหายที่เกิดจากป้อมโจมตีลด 80%ได้ครับ หมายเหตุ ความสามารถลดความเสียหายของเกม RoV มีขีดจำกัดสูงสุดอยู่ที่ 90%ส่งผลให้ถ้าโตโร่ใช้สกิล Changer อย่างวีลดความเสียหายเพิ่มอีก 20%จะลดความเสียหายรวมเพียง 90%ในส่วนนี้ระวังกันด้วยนะครับ
โอเคงับ
จบไปนะครับสำหรับเจาะลึกเคล็ดลับไอเทมและเทคนิคพิเศษแต่ละฮีโร่ EP 3ท่านเพื่อนมีเทคนิคพิเศษที่อยากแนะนำสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและถ้าใครสนใจเติมคูปองผมแนะนำแกท็อปอัพเลยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ